ก็กราบสวัสดีลูกค้าทุกๆท่านด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่ผมแอดมินคิมนะครับจากร้าน Attack Store นะครับวันนี้ทางร้านก็จะมาขอนำเสนอนะครับเกี่ยวกับวิธีการนำรูปเข้า part นะครับผมหลายๆคนในร้านถามมาเยอะมากแล้วทำไม่เป็นนะครับผมทางเราก็จะมาสอนภายในคลิปนี้เดี๋ยวไปดูกันเลยครับโอเคครับขั้นตอนแรกเราก็เปิดไปที่ตัว Roblox ก่อนนะครับผมเพื่อจะเป็นการนำรูปเข้าไปในไว้ในของตัว Roblox นะครับเข้าไปเลยครับใน Create นะครับผมอ่าแล้วทีนี้ให้เข้าไปที่ ตามตามนี้เลยนะครับผมโอเคครับทีนี้เข้าไปที่ development item นะครับโอเคทีนี้เข้าไปที่ decals โอเคครับทีนี้ก็ทุกท่านสามารถอัปโหลดเข้าไปได้เลยนะครับผมรูปตามนี้เลย max size ห้ามเกิน ยี่สิบ เอ็ม บี นะครับเข้ามาแล้วนะครับผมให้เราอย่างแรกครับเป็นการนำ part เข้ามาเลยอย่างแรกอ่าปรับขนาดความที่เราต้องการนะครับปรับขนาดไปเลยเราอยากได้ใหญ่โตมโหฬารแค่ไหนนะครับโอเคทีนี้เรากดรูปบวกครับที่ตรง part โอเคครับเลือก texture ครับโอเคทีนี้เราไป copy copy อันนี้นะครับผม copy copy as asset ของ ไอ ดี นะครับของ ไอ ดี ตัวรูปภาพมาโอเคนี่เอาไปที่ใส่ที่ texture ครับ Ctrl V ลงไปได้เลยอ่าแล้วรอมัน generate สักครู่ครับเราจะได้รูปขนาดประมาณนี้มานะครับทีนี้เดี๋ยวเราจะมาปรับให้เป็นรูปเดี่ยวนะครับวิธีการปรับให้ไปที่ texture เหมือนเดิมครับแล้วก็ปรับเลขครับผมเราปรับไปเลยแล้วแต่แล้วแต่รูปภาพที่เราจะตั้งนะครับว่าเราจะตั้งประมาณเท่าไหร่อะไรอย่างนี้เนี่ยครับทีนี้ก็เป็นแค่ง่ายๆครับแค่นี้เลยแต่ถ้าสำหรับถ้าสมมุติเราอยากให้พื้นหลังหายเราก็แค่ไปที่ตัว part ครับแล้วก็ไปที่ตัวนี้เลยแล้วก็ปรับเป็นหนึ่งโอเคแค่นี้มันก็จะเห็นเป็นแค่ตัวโลโก้ธรรมดาแล้วครับโอเคครับวันนี้ก็ไม่มีอะไรมากก็ขอฝากร้านนะครับผม Attack Store แล้วก็เว็บ Attack Store นะครับสำหรับใครอยากซื้อสคริปต์นะครับสามารถเข้าไปที่ร้าน Attack Store ได้เลยแล้วก็มี Fanpage Facebook นี่ครับของร้าน Attack Store เหมือนกันขอแปะไว้ตรงนี้เลยนะครับผมสามารถไปติดตามได้ครับวันนี้ก็ขอกราบลาท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ